เดี๋ยวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่อยู่ในช่อง SCR Tonkla สอง นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็น Talking Tom Friend นะครับทุกคนซึ่ง โอเค อี พี เท่าไหร่แล้วเนี่ย สิบเจ็ด นะครับทุกคนวันนี้ อี พี สิบเจ็ด อยู่ยาวๆ มา ต้นคลิปนะครับ เราขอ นี้ก่อน นี่ ฉะนั้นนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลา เราขออนุญาตนั่งรถเมล์กัน แล้วก็ พรุ่งนี้นะครับทอมฮีโร่ไลฟ์นะครับ ทอมฮีโร่ไลฟ์มาแค่นี้ก่อน เหลือสิบอัน และตอนนี้ทั้งหมดก็กำลังจะหิวข้าวนะครับทุกคนซึ่ง เราต้องสลับกันกิน ฉะนั้นนะครับทั้งหมดนี้คือหิวหมดเลย นี่กี่คนเนี่ย อืม นี่ ฉะนั้นนะครับเราขออนุญาตซื้อมันก่อน แต่ละคน ฉะนั้นเราก็ไม่รู้ มา ได้อยู่ มากล้วยแปดอัน กินให้หมดสามคนเลย ให้กินเกลือด้วยดิ ได้เปรียบแน่นอน โดนแน่นอน ก็ต้องเจอแบบนี้แหละ ไม่เอาหรอก มาแค่นี้นะครับทุกคนประมาณนี้ และเราก็จะไปทำภารกิจกันเลย นี่อะไรเนี่ยว่าคุ้นอยู่ แต่เราก็จะได้เล่นเหมือนกัน ฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาต มีแต่ อยากสนิทกับอะไรแต่ละคน เฮ้ย คนละอัน อย่า อย่าเล่นแบบนี้ เกอร์ มา อันนี้แหละ ต่อไปนะครับ ทำภารกิจที่ ส่งงานจากยากไป ให้ไปหายากก่อน ตรงนี้กับนี้ โอเค มา วันนี้ปั่น ตอนนี้ก็ คูณสองดิ มันเราก็จะได้รู้วิธีการปลูกด้วยนะครับทุกคน แล้วก็รอพวกมันโต แค่นี้เหรอ ไม่ได้แหละ วันนี้นะครับ เราก็ต้องเล่นเกมให้พวกเขาด้วยนะครับ เราเล่นไปแค่สี่นาที นี่ วันนี้นะครับจะเป็นแฮงเล่นเกมนะครับทุกคน ซึ่งเขาก็ว่างอยู่พอสมควรนะครับ ฉะนั้นนะครับเราก็จะพาแฮงนะครับมา เล่นฟูแจมนะครับ เพราะว่าถ้าใครที่ทำให้แฮงตกเนี่ย เราจะหมั่นไส้คนนั้น เราขอใช้สามเหลี่ยมก่อน เหมือนเดิม รอเล่น พูดจริงนะ เราหมั่นไส้จริง เอาเฮ้ย ไม่ตกอ่ะ เหลือห้าคนแล้วนะ เราได้เปรียบแน่นอน เฮ้ย กิงเกอร์ได้เปรียบเหรอ มาแล้ว โอ้โห แฮงแย่งเฉย โอ้โห เกือบอีกแล้ว เราเกือบแล้วเหรอ เย้ เราไม่หมั่นไส้แหละ เราจะไม่หมั่นไส้ใครคนใดคนหนึ่ง เราเล่น เราเล่นที่เนี้ยนะครับ จนกว่าจะมีคนมา หมั่นไส้เรา นะครับทุกคน โอ้โห เราเสียเปรียบแล้ว โอ้เกือบ เราน่าจะหมั่นไส้เบกก้ากับกิงเกอร์ แล้วเราก็จะไม่ อยู่กับนี้เป็นอันขาดใน อี พี หน้า เรา ถ้าเราหมั่นไส้คนไหนนะครับ พรุ่งนี้ทอมฮีโร่รัด เราจะไม่ใช้ เราจะแบนตัวละครนี้นะครับทุกคน ทอมฮีโร่รัด แต่ถ้าเป็นเบกก้านี้ไม่ต้องพูดถึง เย่เราชนะ แต่ เราก็ได้นะ ถ้าเบกก้าก็เอาแฮงค์เถอะ ถ้าเป็นเบกก้าทำก็เป็นแฮงค์ เพราะมันครบห้าตัวพอดี เราจะแบนตัวละครดังกล่าว และแบนเมืองแห่งนี้ด้วย เราจะไม่เล่นกับเมืองดังกล่าวอีก เพราะเราจะเก็บเงิน อี พี หน้าเราขอเก็บเงินนะครับทุกคน เพราะด่านมันเริ่มยากขึ้น เฮ้ย เราเกือบแล้วอะ เกือบจะหมั่นไส้ทอมแล้ว เฮ้ย ทำไมเราได้ง่ายขึ้นง่ายขึ้นเนี่ย แปดคนเหรอ ถ้าเป็นหมีก็ผมก็จะแบ่งพวกมัน ถ้าเป็นหมีนี่ไม่ต้อง ไม่ต้องหมั่นไส้ เอามันออกไปหมีเอามันออกไป เอามันออกไป รีบเอามันออกไปเดี๋ยวนี้ เอามันออกไป แค่ด่านสี่เหลี่ยมเราไส้แล้วเหรอ ไส้เหรอ มา ต่อ แปดคนเหมือนเดิม เราจะคาดคะเนคนที่จะหมั่นไส้เราให้ได้ แต่ถ้าเป็นหมีก็หมั่นไส้ แล้วเราก็จะ ตัวมุม เตรียมตัวหมั่นไส้สีชมพูครับทุกคน ตัวชมพู หมั่นไส้หมีแล้วกัน หมั่นไส้หมีชมพู มา เตรียมตัวนะครับ เดี๋ยวมา ถ้าหมั่นไส้ใครก็ โชว์อันนั้นแหละ ชมพูกับเหลืองใช่ไหม เราจะแบน หนึ่ง ทอม สอง แองกิล่า เอ้ยไม่เอาดิ เอา มา เตรียมตัวหลับหรือยัง ยังไม่เสร็จอีกหรอแมวทอม เฮ้ยเราใช้เวลาแค่งานเดียวเองนะเนี่ย ง่วง เสร็จ เตรียมตัวหลับครับทุกคนไม่ต้องพูดมาก เพิ่งจะได้ ก็ง่วงนอนแล้ว เตรียมตัวหลับครับทุกคนใช่ไหม หลับครบหรือยัง เหลือแมวทอมใช่ไหม ก็เสร็จพอดีเลย เนี่ยนะครับ เตรียมตัวหลับได้เลย คนสุดท้ายนะครับ ทุกคนเตรียมตัวไปเลย คลิปจบแค่นี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่